ถามนี้นะคะว่าหากกรณีที่ฝรั่งเงินเดือนเกษียณ แปดหมื่น บาท ถ้ามาเช่าอยู่ที่เมืองไทยจะพอไหมมันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลนะคะว่าเขามีวิธีการใช้ชีวิตการใช้เงินยังไง เพราะการที่จะพอหรือไม่พอเนี่ยหลักๆเลยก็คือแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน บางคนนะสองสามหมื่นก็อาจจะพอบางคนแปดหมื่นอาจจะไม่พอบางคนแสนแสนสองแสนก็จะไม่พอ เพราะมันขึ้นอยู่กับการใช้เงินของแต่ละบุคคล ดังนั้นนะคะ คุณก็ต้องคำนวณว่าเขามาแล้วเขาจะเขากินเขาอยู่ยังไงนะคะเขาเช่าค่าเช่าบ้านเท่าไหร่ค่าซื้อประกันสุขภาพเขาเท่าไหร่ เพราะว่าฝรั่งที่เกษียณมา แล้วมาอยู่ที่เมืองไทยต้องซื้อประกันสุขภาพนะคะ ไม่ซื้อประกันสุขภาพไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเวลาที่เขาเจ็บป่วยไปเข้าโรงพยาบาลนี่คือจ่ายมหันต์นะคะ แล้วนอกจากนี้ก็คือการกินการอยู่ของเขาเขากินยังไงเขากินเบียร์ทุกวันหรือเปล่าเขาสูบบุหรี่ด้วยไหมเขาดื่มไหมอะไรพวกนี้นะคะ คือรายละเอียดพวกนี้คือเราต้องรู้ไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตของเขา และเขาใช้ชีวิต slow life หรือเขาชอบการใช้ชีวิตแบบ หรูหราหมาเห่านะคะ เพราะหากกรณีที่หรูหราหมาเห่าแน่นอนนะคะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่หากเขาใช้ชีวิตที่ติดดินนะคะ มันก็อาจจะพอนะคะ ทั้งนี้หลักๆขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ใครจะหาแฟนฝรั่งนะคะ แนะนำคัมภีร์หาแฟนฝรั่งสนใจทักมาได้นะคะ หนังสือเขียนเป็นภาษาอังกฤษแปลไทยนะคะ ที่จะช่วยให้คุณนั้นเดินสายฝอได้อย่างมั่นใจ แล้วก็พิชิตใจผู้ชายมาได้สักคนหนึ่ง